ตำ ตำลาว มีผักจิ้ม ชิมดู
เอา เอา มีช่องไทยเนี่ยเบิดแล้ว
เป็นไงอร่อยไหม
เรากินไปแล้วได้หน่อยนึงอะ
อืมอร่อย
มาไม่ขึ้นมานั่งเนี่ย
เกียดถอดรองเท้า
รองเท้าทอดรองเท้า
โอ้ยไม่ต้องถอดก็ได้หรอก
มอมสาวเขาปุนบอกหรือเปล่า
บอบอเนี่ยกูปวดของอยู่เนี่ย ของมิดอ่ะ
อ้าว
ไทยมาส่งดอกน้อย
กินอะไรวะ
เป็นเวทีไข่
ไม่ไม่ไม่
อืม
เขาทาอยู่
พี่เอาอะไร
นั่นนะแคบหมูเอาวะ
ไม่ไม่ไม่
บอกมาค่อยสิมแม่
ไปซื้อน้ำตรงไหนมา
เนี่ย
อุตส่าห์ต้มตั้งแต่สิบโมง
ร้านค้าอยู่
เมื่อกี้น้องก็ปรุงให้
เหรอ
อืม อืม
ปรุงอะไร
ปรุงก็อะไรนะขนมจีนร้อน
สวยไหม
ถ่ายคลิปอ่ะเออสวยน่ารักดี
เนี่ยร้าน
อืม
หุงข้าวหุงน้ำ
เหรอ
ไม่แพง
เออ
ไปไหมนั่งไหมผม ไปนั่งสักเหล้าสักแบนไหม
อือหือมึงก็
น้อง น้องคาราโอเกะเดี๋ยว เติมสักแก้วหนึ่งก็ได้ ไหม
กลางวันนี่ร้อนๆนะ
เออ ร้องคาราโอเกะน้องจัดให้น้องมานั่งด้วยแต่น้องเขาไม่ไปกับแขกนะ
รู้รู้
ร้านนี้ไม่ไปกับแขก
อืม
พี่ต่อเคยไปไหมหุงข้าวหุงน้ำ
ไม่เข้าเคยผ่านแต่ไม่เข้า
ฮะ
อันนี้เขาเรียกตำแหละ ตำลาว
ตำลาว
โอเคอยู่
เฉาก๊วย เย็นๆหน่อยน้ำเฉาก๊วย
ครับนี่ก็ บรรยากาศ แบบบ้านๆออกมาจาก ตัวเมือง อำเภอเชียงคานเนี่ยมาขับรถมาบ้าน พี่ม่อมซอยสิบเอ็ดแล้วก็ มาเจอสาวลาวก็เลย ชวนมานั่งกิน อะไร ขนมจีนขนมจีนร้อนแล้วก็ตำลาว เก็บข้อมูลเพื่อจะดูสาวลาวว่าสวยว่า ก็ส้มตำเป็นร้านเพิงเล็กๆแต่ว่าโอเคอยู่ ฝีมือการตำ สุดยอด
ร้านอยู่ทางปากเข้าซอยสวน
อืมร้านอยู่ตรงข้าม
ปากซอยสวน
ปากซอยสวนนะครับ เป็นร้านริมถนน เส้นเชียงคานเลย อร่อยครับอร่อย ถ้า ชอบส้มตำแบบบ้านๆแบบ อร่อยโอเค
จมน้ำกันตุ๊กตาลอยก็เป็ดไปดีกว่า
นี่นี่คือ มาเฟีย chiang khan นะครับ พี่ม่อมซอยสิบเอ็ด <laughs> เราล้อเล่นล้อเล่นโอเค
ว่าแล้วเห็นเป็ดอาบน้ำตั้งว้าว แง่มึงเนี่ยน้ำเป็ดเหรอวะ